สวัสดีครับ ผมเด็กชายเมทัศน์ นิมานนรวงศ์ผมเป็นตัวแทนจากโรงเรียนสงวนหญิงจังหวัดสุพรรณบุรีครับ โดยวันนี้ผมจะมานำเสนอโครงงานเรื่อง การปรับปรุงคุณภาพของน้ำบนพื้นที่เกษตร ด้วยสารสกัดจากวัชพืชแบบเม็ดครับ The improvement of water on cultural area by using weed extraction in form of tablet คณะผู้วิจัยเด็กชายเมทัศน์ นิมานนรวงศ์ครับ ที่มาและความสำคัญนะครับ ปัจจุบันชาวนาในจังหวัดสุพรรณบุรีนิยมทำนาตลอดปีครับ เนื่องจากได้ผลผลิตในปริมาณมาก และยังต้องใช้ปริมาณน้ำที่มากตามไปด้วย และการที่จะได้ผลผลิตที่สมบูรณ์และปริมาณมากนั้น ชาวนาจึงเลือกที่จะใช้วิธีการคลุมเปียกคลุมแห้งหรือการใช้สารกำจัดแมลงสารเคมีร่วมในการปลูกข้าวด้วย ดังนั้นจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้น้ำมีสารเคมี ยากำจัดแมลงต่างๆปนเปื้อนลงในน้ำและทำให้คุณภาพน้ำเสียและมีสารพิษ อาจส่งผลโดยตรงต่อสิ่งมีชีวิตในน้ำ และที่สำคัญหลังจากการทำนาแล้วได้มีการปล่อยน้ำลงสู่แหล่งน้ำชุมชน จึงทำให้นำน้ำนี้ไปใช้ต่อในการอุปโภคบริโภคและเป็นผลเสียต่อสิ่งมีชีวิตโดยตรงครับ ไม่ว่าจะสิ่งมีชีวิตในน้ำสิ่งมีชีวิตที่อุปโภคบริโภคน้ำในแหล่งน้ำเหล่านี้ลงไปก็เป็นผลลัพธ์ทั้งสิ้นครับ โดยผมเลือกที่จะกำจัดในรูปแบบของการใช้วัชพืชในท้องถิ่นมาอัดเม็ดครับ และจุดประสงค์เพื่อที่ทำให้น้ำมีคุณภาพดีขึ้นครับ การทดลองที่1ครับผมต้องการศึกษาชนิดและความเข้มข้นของสารสกัดจากวัชพืชนะครับ ที่มีผลต่อการบำบัดน้ำ โดยผมจะเริ่มจากการเตรียมน้ำตัวอย่างนะครับ ได้มาจากแหล่งน้ำในชุมชนในปริมาณ 500 ลูกบาศก์เซนติเมตร ผสมกับปริมาณสารกำจัดแมลงกลุ่มคาร์บาเมตนะครับ ในปริมาณที่ชาวนาเกษตรกรทั่วไปใช้ในการที่จะฉีดพ่นหรือว่าผสมลงไปในการทำเกษตรกรรมนะครับ โดยผมจะใช้ร่วมกับสารสกัดจากใบย่านาง รางจืดธูปฤาษีและก็ผักตบชวา วัชพืชสี่อย่างนี้นะครับ ย่านางกับรางจืดเราสังเกตมาจากการที่ทั้งเป็นภูมิปัญญาของคนไทยที่ใช้ในการกำจัดสารพิษในร่างกายของมนุษย์นะครับ ส่วนธูปฤาษีแล้วก็ผักตบชวาเราเห็นว่าตามแหล่งน้ำธรรมชาติทั่วไปนะครับ จะมีธูปฤาษีแล้วก็ผักตบชวาขึ้นจำนวนมาก แล้วก็สามารถที่จะบำบัดให้น้ำใสได้ด้วย เราจึงได้ใช้สารสกัด4วัชพืชเหล่านี้ที่ความเข้มข้น 20% 40% และก็ 60% ตามลำดับครับ โดยผมจะปล่อยทิ้งไว้ 5 วันนะครับ หลังจากนั้นผมก็จะวัดค่า DO BOD ค่า absorbance แล้วก็ค่า pH ตามลำดับครับ ผลการทดลองดังตารางเลยนะครับ จะเห็นตัวเลขได้อย่างชัดเจนว่า ผลที่ดีที่สุดก็คือใบรางจืดที่ความเข้มข้น 40% ครับ แล้วก็ธูปฤาษีที่ความเข้มข้น 60% เราจึงเลือกใช้ 2 ตัวอย่างนี้นำมาศึกษาต่อในการทดลองที่ 2 ครับ การทดลองที่ 2 ผมต้องการจะศึกษาชนิดตัวดูดซับ สารสกัดจากวัชพืชที่และก็อัตราส่วนต่างๆนะครับที่นำมาผสมเพื่อให้เป็นเม็ดอัดวัชพืชของเราครับ โดยผมนะครับนำธูปฤาษี 60% กับใบรางจืด 60 ขออภัยครับ 40% นำมาผสมกันนะครับ ในอัตราส่วน 1 ต่อ 1 1 ต่อ 2 และก็ 2 ต่อ 1 ตามลำดับครับ ร่วมกับตัวดูดซับหรือตัวผสานนั่นก็คือเปลือกไข่ไก่ เปลือกไข่เป็ด กระดองปลาหมึก แล้วก็หอยแครงตามลำดับครับ ขออภัยครับ เปลือกหอยแครง โดยผมจะนำไปทดสอบกับน้ำตัวอย่างนะครับ หลังจากนั้นผมจะปล่อยทิ้งไว้ 5 วัน แล้วจึงวัดค่า DO ค่า absorbance และก็ค่า pH ตามลำดับครับ ผลการทดลองดังตารางนะครับ ตัวเลขเห็นได้อย่างชัดเจนว่าอัตราส่วนของสารสกัดใบธูปฤาษีต่อใบรางจืดในอัตราส่วน 2 ต่อ 1 ที่มีตัวดูดซับเป็นเปลือกไข่เป็ด มีประสิทธิภาพดีที่สุดครับ ในการทดลองที่ 3 นะครับ ผมต้องการจะศึกษาสมบัติของน้ำก่อนและหลังการบำบัดของเม็ดวัชพืชของผมครับ โดยผมจะเริ่มจากการขุดบ่อทิ้งไว้นะครับ4 คูณ 4 ตารางเมตรครับ โดยผมจะลักน้ำเอาไว้ให้วัชพืชทั่วไป หรือว่าสิ่งมีชีวิตเข้ามาอาศัยอยู่ในน้ำครับ จนให้น้ำเป็นน้ำแหล่งน้ำธรรมชาติทั่วไปอย่างในชุมชน และหลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะปล่อยทิ้งไว้ประมาณ 2 เดือน แล้วผมก็จะเติมสารกำจัดแมลงที่ชาวบ้านใช้ในปริมาณ ดังกล่าวนะครับ นำมา แล้วผมก็จะทดสอบกับเม็ดวัชพืชของผมจำนวน 10 เม็ดนะครับ ใส่ลงไปในบ่อ หลังจากนั้นผมจะทิ้งไว้ 2 วันนะครับ แล้วก็ตรวจสอบดูผลว่าผลที่ได้เป็นอย่างไร โดยผมจะวัดค่า DO ค่า pH ค่า absorbance ค่าความโปร่งแสงของน้ำ แล้วก็จุลินทรีย์ในน้ำด้วยครับ ผลการทดลองดังตารางนะครับ จะเห็นตัวเลขได้อย่างชัดเจนในความแตกต่างนะครับ ก่อนบำบัดแล้วก็หลังบำบัด จะเห็นได้ชัดว่าออกซิเจนที่ละลายอยู่ในน้ำมีค่าเฉลี่ยที่สูงขึ้นเกือบเท่าตัว แล้วก็อุณหภูมิของน้ำมีค่าที่เย็นลงนะครับ แล้วก็ความโปร่งใสสามารถเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่ามีความโปร่งใสเพิ่มมากขึ้น และที่สำคัญประสิทธิภาพการลดสารพิษครับ สามารถเห็นได้อย่างชัดเจนว่ามีการลดสารพิษอย่างชัดเจนเลยครับ แล้วก็ผลการทดลองเพิ่มเติมนะครับ สิ่งมีชีวิตที่พบในน้ำก่อนบำบัดนะครับ ก็จะมีตั้งแต่คลอเลปเซนูรายูกรีนา และก็นิสเชีย เป็นต้นนะครับ ซึ่งสามารถเห็นอย่างชัดเจนเลยว่าสิ่งมีชีวิตเหล่านี้มีลักษณะสีเขียว ซึ่งถ้าศึกษาตามงานวิจัยนะครับ จะบ่งบอกได้อย่างชี้ชัดเลยว่าสิ่งมีชีวิตเหล่านี้มักจะอาศัยอยู่ในแหล่งน้ำที่มีออกซิเจนต่ำ จึงสามารถระบุได้ว่าแหล่งน้ำไม่ได้มีคุณภาพดีมากครับ แต่หลังจากที่เราได้ใช้เม็ดบำบัดของเรานะครับ พบว่ามีสิ่งมีชีวิต เช่น Halteria และ Oxytricha เพิ่มมากขึ้นหลังจากการบำบัดของเราครับ ซึ่งทำให้เห็นได้อย่างชัดเจนว่าน้ำของเรามีคุณภาพดีขึ้น มีออกซิเจนที่ละลายอยู่ในน้ำมากขึ้นครับ อย่างชัดเจนเลยทีเดียว บรรณานุกรมขอขอบพระคุณแหล่งอ้างอิงต่างๆนะครับ Thank you for your attention. ขอขอบพระคุณในการรับชมและรับฟังเป็นอย่างยิ่งครับ